ครับวันนี้เราตามติดชีวิตพอส <laughs> ก็เป็น อี พี พิเศษ
เอาเอาหมา
ไม่มีให้กินครับนม ตอนนี้ก็กินชาอย่างเดียวฮะหันมามองกล้องหนะครับ หันมามองกล้องนะฮะโอ้โหยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ทักทายผู้คนนะฮะ อายอาย
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวานก่อนเร็ว
เอาพร้อมแถมพร้อมหมาปอมตอนนี้ <laughs> พอยิ้มหวานนะลูกตอนนี้ก็มา แล้วเป้านะฮะเลี้ยงฉลอง
อันนี้อีกชุดหนึ่งแล้วก็น้ำน้ำชาอีกแก้ว
อะไรฮะ นี่ไงอาป๋อนี่ไงอาป๋อเดี๋ยวอาป๋อไปเล่นด้วยกัน ครับก็เป็น อี พี พิเศษนะฮะสำหรับ
อ้าวน้ำจิ้ม
อ่า ยาเป้านะฮะ มากิน เอ็ม เค นะครับ อันนี้ก็ หมดไปแล้วหนึ่งชุดนะฮะกำลังรออีกหนึ่งชุดตอนนี้ กดเปิดน้ำได้เลยนะตอนนี้สั่งเรียบร้อยแล้ว ครับก็ ถ่ายไว้ให้ญาติๆดูนะฮะแล้วก็ อ่า เพื่อนๆพี่น้องต่างๆนะครับ
เอากล้องไหนวะเนี่ย
กล้องนี้กล้องนี้ฮะ ครับก็
แล้วนอนกับใครทีเนี้ย
มากันครบนะครับวันนี้
ที่จะเป็นผออยู่บึงกาฬ
โอเคครับก็เอาเข้า YouTube ฮะเข้า YouTube ตอนนี้ก็ถ่ายเข้า YouTube นะ เข้ารายการ ดูทั่วโลกดูทั่วโลก YouTube ช่อง YouTube ครับ อ้าวไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวลงไลน์ ครับโอเคครับก็ถ้าลงลงไลน์ก็อัดประมาณสองนาทีนะฮะ memory เต็มพอดีอ่ะพอด bye bye นะฮะ พอด bye bye อย่าเพิ่งกินนะอันนี้ไม่กินไม่ห่วงใครเลย อ่ะ bye bye นะ โอโอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับคลิปพิเศษ ครับเบื้องหลังครับก็ป้อนนะฮะกินยังไม่อิ่มเลยนะฮะ โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สตรอเบอรี่
ถ้าเป็นเรื่องกิน
สตรอเบอรี่
ไม่ยอม
เอาสตรอเบอรี่
โอเคครับก็คลิปเบื้องหลังก็ จบเพียงเท่านี้ฮะ
สตรอเบอรี่ เออเอาสตรอเบอรี่เนาะ
ไม่มองเลยฮะโอ้มีเซ็นเซอร์ด้วยโอเคครับ
เอาเอาก้อนเดียวเองเหรอ